ไปแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยคู่ก็ไม่รู้ กี้ ว่าได้
มีตัวนี่
เจ้า ดิ้นแล้วหนึ่ง
ธ.ก.ส.นี่นอท่าน ถือว่าเป็นธนาคารขวัญใจชาวบ้านทุกท้องถิ่น ซุ้มหลังสู่ฟ้านาสู่ดิน ชาวนาสวนเฮาเพิ่งได้เอ้ยชาวไร่ได้พึ่งพา
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่จุดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบธกส.บ้านโนนหนามแท่งอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดอำนาจเจริญท่านณรงค์สังสนานะครับให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนเกษตรกรรวมทั้งเป็นปราชญ์ชาวบ้านและประธานศูนย์ด้วยครับ
สวัสดีครับ
ท่านพ่อคำโจมครับผม
ครับ
ครับมาวันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานธกส.ก็จะ ในโอกาสที่มาเยี่ยมเยียนก็จะพูดถึงนโยบายของศูนย์เรียนรู้รวมถึงนโยบายการขับเคลื่อนการพัฒนาอื่นที่เกี่ยวเนื่องครับท่านผอ.ครับ
ครับก็ ในส่วนของธกส.นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขยายมาถ่ายทอดเนี่ย ในส่วนของธกส.เรา พยายามที่จะ เอานโยบายตัวนี้เนี่ยมาสู่การปฏิบัติโดยผ่าน ศูนย์เรียนรู้ผ่านปราชญ์ชาวบ้าน นะครับเพื่อที่จะ ให้เกษตรกรที่ยังลังเลอยู่หรือว่าหลายท่านที่ยังลังเลอยู่ว่ามันจะทำได้จริงหรือว่า ทำแล้วมันจะเกิดมรรคเกิดผลอะไรหรือไม่เพราะฉะนั้นธกส.โดยความตั้งใจละก็อยากเห็นว่าการขับเคลื่อนโครงการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านมายังลูกค้าธกส.ผ่านมายังปราชญ์หรือ ศูนย์เรียนรู้ที่ธกส.สนับสนุนเองเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่จะจุดประกายให้กับผู้ที่สนใจได้เข้ามาดูครับ
ครับมาฝั่งของทางประธานศูนย์เรียนรู้นะครับหรือปราชญ์พ่อคำโจมนะครับคิดยังไงถึงได้มาทำเศรษฐกิจพอเพียงทำมาหลายปีหรือยังหรือว่า ทิศทางในการขับเคลื่อนที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ แนวทางที่เป็นปัจจัย ให้ผมได้มาอยู่ตรงนี้มาทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของธกส.ผมได้ศึกษาดูงานหลายพื้นที่ ตั้งแต่ปี 44 นะครับ กับประมาณ เกือบ30 ปี 20 กว่าปีแล้ว เห็นแนวทางปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงของท่านในหลวง ร.9 ได้นำจิตใจที่ผมได้ไปเห็นไปพบ เศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นสิ่งที่ จะพา นำทางพี่น้องประชาชน เกษตรกร หลายๆท่าน พ้นวิกฤต และ ผ่าน การอาหารการกินทุกอย่าง เราจะ พึ่งพาตนเองนี่เป็นหลักสำคัญยึดมั่นให้ผมได้เอาโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงมาอาศัยอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นแบบอย่างและแนวทางให้ลูกให้หลานนะครับ
เมื่อกี้ก็ได้คุยกับทางพ่อคำโจมละ
ครับ
นะครับว่า เริ่มต้นมายังไง ทีนี้ผมสงสัยว่าในการทำ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ระยะแรกๆพ่อคิดยังไง ว่าหนึ่งคนที่มาทำหนึ่งมันต้องมีความรู้มีอะไรต่างๆหรือว่าสิ่งที่ หนักกว่านั้นก็คือว่าแรงกดดันรอบข้างคนในครัวเรือนคนในชุมชนมองพ่อโจมยังไงถึงจะมาตัดสินใจทำ
ครับ
อยากให้คุยให้ฟังหน่อย
ครับแรกๆผมชวนแม่บ้านออกมาอยู่ทุ่งนา
นะ
แม่บ้านพูดกับผมว่า เราเป็นบ้า
<laughs>
<laughs> จะพาไปอยู่ยังไง
เออ
ไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเป็นทุ่งนาแบบก่อนๆนะครับ
เออ ตอนนั้นตัดสินใจ เมื่อประมาณสักกี่ปีมาแล้ว
ผมตัดสินใจ ในปี 46 ครับ
46 ก็
ตัดสินใจจาก การดำเนิน ของเกษตรกรต้องเดินตามทางของพ่อหลวงแน่นอน
อืม
จังจะไปยั่งยืนได้
ทีนี้ไปเปรียบเทียบกับที่พ่อเคยทำแบบเดิมๆกับพอมาทำตัวนี้อันไหนที่ คิดว่ามันใช่กว่ากัน
แต่ก่อนๆมันเป็นทางตัน
อืม
แต่เมื่อเรา ตาสว่างจาก เราศึกษาเราดูงานได้หลายที่มาประกอบ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยว
อ่า
แล้วก็ ดูแล้ว มันเป็นสิ่งที่เราจะเดินก้าวหน้าไป หาสู่ความยั่งยืน
แล้วทีนี้อยากถามหน่อยว่า ทำแล้วมันดียังไงแล้วก็อยากจะเชิญชวนคนที่คิดว่าหรือท่านผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ย ตัดสินใจว่ามาทำอย่างผมเถอะทำแล้วรอดแน่นอนเนี่ย
ครับแน่นอนครับ
บอกช่วยบอกข้อดีหน่อย
ข้อดี ทุกอย่างเราจะ เพิ่มรายได้
มันมีรายได้ทุกวันไหม
มันเพิ่มรายได้ทุกวัน มันมีรายได้ตลอด
อ่า
เพราะว่าเป็นเรื่องอาหาร
อ่า
มี ปูปลาอะไรต่างๆนี่ที่เราทำอยู่ที่ทุ่งนาเรา
อืม
และก็ ทุกคน เขาอยากทานอะไรเขาก็ต้องมา
อืม
เราต้องได้เงินทุกวัน
อืม
นี่มันเป็นสิ่งที่สะท้อน ให้เราเด็กคิด
ก็คือ
ครับ
มีรายได้เข้าทุกวัน
ครับผม
ทีนี้ พ่ออยากจะเชิญชวนคนที่ ยังตัดสินใจไม่ได้หรือยังลังเลอยู่เนี่ย ช่วยเชิญชวนเขาหน่อยว่าโดยเฉพาะลูกค้าธกสหรือใครก็ตามที่ดูอยู่ ช่วยเชิญชวนหน่อยว่าถ้ามาทำอย่างนี้ละ หนึ่งมันชัวร์แน่นอนมีรายได้แน่นอนแล้วคุณจะ คือ หลุดพ้นจากความยากจนหรืออะไรเนี่ยช่วยคุย เชิญชวนให้พี่น้องเราหน่อย
ครับ ผมขอเชิญชวนพี่น้องที่ยังไม่ได้ทำเกษตรแบบพอเพียง ไม่ได้ทำเกษตรแบบอินทรีย์ เรามาเริ่มกันไม่สายนะครับยังไม่สาย
ยังมีเวลา
เรา ยังมีเวลา ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเราก็ประสานงานและถามไถ่กันได้
พ่อโจมนี่สามารถที่จะถ่ายทอด
ได้ครับ
เป็นที่ปรึกษาได้
ได้ครับได้ทุกพื้นที่บางครั้งเรามีการอบรม
อ่า
ลูกค้า เครือข่ายของธกส.นะครับเราก็ได้พูด
อ่า
ซักชวน เกษตรกรลูกค้าต่างๆอยากให้เขาได้เรียนรู้ศึกษาว่า
อืม
ทำอย่างไร จะมีอาหารกินอาหารทาน และก็ พืชผักต่างๆปลอดสารทุกอย่าง
อ๋อ เอ๊ะพูดอย่างนี้อยากไปดูแล้วล่ะในกิจกรรมมีอะไรบ้างละ
เชิญครับเชิญ
อยากดูครับ บ่อนี้เลี้ยงปลา
หมอเทศ
ปลาหมอเทศ
ครับปลาดุก
อ๋อกับปลาดุก
ครับ
ผมสงสัยแล้วก็ได้ยินมาว่า พ่อโจมเนี่ย เลี้ยงปลาไม่ถึงเดือนจับขายได้มันมีเคล็ดลับอะไร
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับถูกต้องครับ แต่ก่อนผมเอาตัวเล็กๆมาเลี้ยง
อ่า
มันขาดทุน
ถ้าเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ
ครับมันไป
<coughs> จนจับขายได้
น้ำหัวอาหาร มันไปเป็น
คือมันไม่คุ้มค่า
มันไม่คุ้มค่า มัน เลี้ยงทุกครั้งมันก็ ไม่ผ่าน
อืม
เลยมาคิดว่า มันต้องมีจุดเดินของมัน
อืม
การเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาไม่ขาดทุนเลี้ยงปลาแค่อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
ได้ทานและก็ได้จำหน่าย ต้องสูตรอย่างนี้นะครับ
น่าสนน่าสน คือยังไง
คือเป็นสั่งมาที่มันกินได้เป็นโลเป็นกิโลมาลงจา
อ๋อไปรับปลาที่เขาเลี้ยง
ครับเขามาส่งถึงที่ละ
ที่เขาเลี้ยงมา4-5 เดือนอะไรแล้ว
ครับผมที่มันสามารถทานได้แล้ว เลยมาทดสอบ
อืม
ทำ
แล้วผลล่ะ
หมดอาหารไม่ถึงครึ่งสอบแล้วก็จำหน่าย แต่ก่อนจะลงปลาทุกครั้งเราจะเอาน้ำหมักลงก่อน
อืม
เพื่อ ให้ปลาไม่มีกลิ่น
โอ้
ครับรสชาติ
น้ำหมัก
จะ เหมือนธรรมชาติ
คือต้อง <coughs> ใช้น้ำหมัก
น้ำหมักลงก่อน
ทีนี้เปรียบเทียบ <coughs> ระหว่างเอาตัวเล็กกับ <coughs> เอาตัวใหญ่มาเลี้ยง อันไหนได้รายได้ดีกว่ากัน
อาศัย ที่มันเร็วและก็ไม่หมด ทั้งปี
ประหยัดอาหาร
ใช่
แล้วก็ได้ทั้งปี
ได้ทานและก็ ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานทาน
อ๋อคือเคล็ดลับก็คือว่าไม่ต้องไปเลี้ยงตัวเล็กเพราะว่ามันทุนส่วนใหญ่ไปอยู่กับอาหาร
ก็ยังมีกำไร ครับ อย่าไป ครับมันไปกับอาหาร
แต่นี่เอามาเลี้ยง
ครับ
ไม่ถึง7 วัน
7 วันอย่าง
ก็สามารถที่จะให้อาหารแล้วก็จับขายได้
มันก็ปรับสภาพแล้ว7 วันมันปรับสภาพ
แต่ว่าการปรับสภาพน้ำก็คือต้องใช้จุลินทรีย์ในการบำบัดน้ำเพื่อให้ปลามันรสชาติเป็นธรรมชาติอ๋อ
ครับ แม่นถูกต้อง ถูกต้องครับผม ครับ
งั้นอยากดูปลาแล้วล่ะอยากดูปลาเอาลองดูหน่อยดิ
อ่า
อยากเห็นตัวปลาแล้ว ถ้าหวานเองนี่ได้ไหมนี่
ได้
อืม
ลองดู
อืม
ลองดู ปัดตัวไหนก็ได้
ถอดเสียก่อนนะ
เชื่อตัวผมถึงเนี่ยมันส่งผมเสียเลยเอาบาทเดียวมันก็ได้กัน
มาปลาขาดใส่เลย
เออ
มา
โอ้ใส่
ครับผมเอาเลยครับ ครับประมาณนี้
เดี๋ยวพ่อใส่กันครับผมตอนนี้พ่อจะเป่าเพียงเลยเขาทับทาเขาทางเพียงจังหน่อยนะ
เอสโลนะครับ
สโลสโล เดี๋ยวพร้อมเด้อหรือว่า1 2 3
ไปแล้วเนี่ย ดูแล้ว เป็นจังไหน ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เอา
เขาค่ายได้วะเขาชม
กี่ก็จะได้ด้วยนี่
100%แล้วครับนี่ออก
ได้ละเงิน
ล่า ออกล่าสนาม
เสียแล้วกัน
มันจะสู้ตัวเขามันถือ จะตุกตักตุกตักตัว
โอ้ยคู่ก็ไม่รู้ กี้ มาได้
ถ้าบ่มีไอ้ตัวนี่
ดาว ดิ้นแล้วหนึ่ง
เหลือนี่เลยอ่ะ
หนึ่ง
ตัวใหญ่
สอง รักตัวไหม
ไปซื้อไปซื้อไปซื้อ
เอาไปเผาแก้มเลย
สองตัว
โอ้ยโตเกียว